เอาละฮะต้อนรับผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาเปิดการ์ดในเกม ฟีฟ่าออนไลน์ 3 กันนะฮะก็ จะมาเปิด ชุดนี้นะครับผม2ชุด 2 ชุดนะฮะ แล้วก็ ชุดนี้อีกชุดหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผม มีเวลากำหนด2วันนะแพ็คนี้ อันนี้เป็น ID ของคุณตูนนะครับผมหรือ ID ชื่อในเกมก็คอปเตอร์นะครับผม เดี๋ยวผิดอัน <laughs> เดี๋ยวผิดอันมานี่นะฮะ ซื้อก่อนเลยครับผม อันนี้ก็ stream อยู่ด้วยนะครับผมใน Twitch นะใครอยากดูสดๆก็เข้ามาดูกันได้นะครับผม มา เอาว่ะ ของมันสดๆร้อนๆเพิ่งเข้ามาใหม่ด้วย จริงๆเอาจริงๆผมว่ามันคุ้มตั้งแต่ CP แล้วแหละเดี๋ยวดู จะโชว์ให้เห็น6ใบนี้คุ้มตั้งแต่6ใบนี้แล้วดูนะ ดูนะ จับตามองครับผม ไปฮะ90เอ้ยเดี๋ยวเอ้ย70เอ้ย โอ้โห โอ้ โอ้โห โคตรคุ้มเลย มา เมื่อกี้ของปลอมเนี่ยของจริงอยู่นี่ครับผม ไปฮะ51เฮ้ย50เฮ้ยยังไงอยู่ เดี๋ยวนะ ไปเอาเฮ้ย300มาให้อุ่นใจ402ชุด800บาท800บาทนะเว้ย800บาทเลยนะท็อป50มีใครบ้างวะ ถูกสุดนี่ใครเนี่ย โอ้โหมันมีหลัก 20M ด้วยอ่ะ โอ้แลนกีโคตรแพง เฮ้ย ไม่เอานะ อย่าทำอย่างนี้ดิ โอ้โห เดี๋ยวจะเปิด World Legend นะครับผมจะใช้สูตรอะไรนะกด คนที่อยู่ในแชทใน stream บอกนะครับผมสูตรนี้ ให้กดคลิกค้างแล้วถูๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองใช้กับใบนี้ดูก่อนเปิดเลิกดูดิมันจะแจ่มไหมแล้วค่อยไปใช้กับ World Legend นะฮะที่จะเปิดกัน ถูครับผมถูเฮ้ยเลขมาว่ะเลข1ว่ะ หวยงวดนี้ว่ะพรุ่งนี้หวยออกปะวะ เลข1มาว่ะมันก็มีอยู่แล้วไอ้บ้าไปฮะ โอ้ สรุปแล้ว จากที่ผมเปิด CP มาผมรู้สึกว่า การ์ดที่มันจะออกมาดี มันจะอยู่ใน top 300 ผมเปิดมาหลายๆครั้งส่วนใหญ่ผมจะคุ้มในการ์ด300ส่วนใหญ่ผมจะเปิด3ชุด3ชุดมาบ่อยมาก มันจะได้ตอน300อะ top 300ที่เปิดออกมาแล้วแม่ง400 500M อะ แล้วมาเฉลี่ยได้ 100M 50M อะไรอย่างเงี้ยในพวก top 100 top 200 top 50ไม่เป็นไรเรายังมีอีกใบหนึ่งให้แก้ตัวครับผม โอโคชา5ดาว รับประกัน 7.5 วิไม่เคยทำให้เสียใจ 7.5 วิตำนานมามือทองจริงๆ นี่ไงมือ <laughs> เฮ้ยแต่ว่า 7.5 วิได้ฟิโก้มาว่ะ หรือจะเอาอันเดิมดีวะแม่งเอ้ยไม่น่าไปลองถูๆก่อนเลยหมดความมั่นใจเลยกู กะจะลองไงเผื่อได้แจ่มๆไม่ได้เปิดอันนี้อย่างมั่นใจ <coughs> ขออภัยครับผม โอ้โหมันเครียดว่ะ คือมันเครียดเพราะว่า CP มันได้ไม่โอเคอะ เอาวะ 7.5 วิเคยทำให้ดีใจมาแล้วขอ 7.5 วิอีกทีด้วยกันครับผม 1 2 3 4 5 6 7 ครึ่ง โอ้โห ยังดีที่กูเปลี่ยนใจทันโอ้โหเลี้ยวซ้ายนี่ดิฟเลยดิฟเข้าสี่แยกอ้าว ถือว่าโอเคนะครับผม โอ้ยตะโกนยังไงดีวะเสียงไม่มี จบไหมเปเร่ 5,000M 1,200 บาท สูตรบ้าอะไรก็ไม่รู้ 7 ครึ่ง มัน7แล้วมันก็ต้องแบบมันทิ้งช่วงใช่ไหม7 8แต่อันนี้ไอ้เอ้ยนับโคตรยาก7ครึ่ง แล้วมันถึงไป8ไงโอ้ จริงสูตรมันไม่มีหรอกแม่งดวงล้วนๆอ่ะจริงๆคนมันจะได้โอ้โห ไอ้ป้าเอ้ยเปเร่ อันนี้เป็น ID ของคุณตูหรือ ชื่อในเกมว่าคอปเตอร์นะครับผม เนี่ยขอบคุณมากๆที่เอามาให้เปิดกันนะครับผมยังไงการเปิดครั้งนี้ก็ ไม่มีคำว่าขอโทษนะครับผมเอ้ยเขาเปิดได้เทพครับผมเทพเปเร่ โอเคไปนะฮะ